สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมาคาดการณ์ฟีเจอร์ player ที่จะมาในวันพฤหัสนี้ฮะเหลือเวลาอีก 2 วันครับ ว่าจะมีใครกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันในคลิปเลยดีกว่าครับ 11 คนเป็นใครกันบ้างครับ มาเลยฮะคนแรกครับ อันเบรโตโมเรโนครับจากบียาเรอัลฮะจากค่าพลัง 85 ครับ ตันอยู่ที่ 93 นะฮะจากที่ไม่ได้อัพครับ อัพจนตันเนี่ยอยู่ที่ 93 ครับ จากบียาเรอัลเป็นตำแหน่ง LB นะครับ คนที่ 2 ครับ คนต่อมาดานิเอลโฟเดนครับแหมฟอร์มเด่นมากๆครับ จากวูฟแฮมตันครับตำแหน่ง LWF ครับ ปกติเนี่ยอยู่ที่ 86 อัพจนตันเนี่ยค่าพลังน่าจะอยู่ที่ 93 เลยนะฮะ จากวูฟแฮมตันครับ ต่อมาฮะคนที่ 3 ครับโดเมฟิโกเบลาดี้ครับตำแหน่ง RWF ครับ ปกติไม่อัพเนี่ยอยู่ที่ 89 ถ้าอัพตันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 94 ครับ จากซานซูโอโลนะฮะ คนต่อมาครับคนที่ 4 ของเราครับโลเซลโซจากสเปอร์ครับตำแหน่ง CMF ครับ Overall เนี่ยตันอยู่ที่ 94 ครับ จากเดิมเนี่ย 88 นะครับ คนที่ 5 ครับหลุยโมเรียวตำแหน่ง CF ครับ Overall ตัน 95 นะฮะ จากปกติ 90 ตำแหน่ง CF ครับจากอาตาลันตา ต่อมาฮะคนที่ 6 ของเราครับเอโต เอนันเดสนะฮะตำแหน่ง LB ครับปกติเนี่ยอยู่ที่ 91 อัพจนตันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 96 ครับตำแหน่ง LB จาก AC มิลานครับคนนี้ ต่อมาฮะคนที่ 7 ของเราครับฟาบินโยจากลิเวอร์พูลครับตำแหน่ง DMF ครับปกติเนี่ยอยู่ที่ 90 น่าจะตันอยู่ที่ 96 เลยนะฮะถ้าเกิดอัพเลเวลจนตันครับกองหลักกลางตัวรับสุดโหดของลิเวอร์พูลครับต่อมาฮะคนที่ 8 ของเราครับกินเตอร์หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนักเตะคนนี้เท่าไหร่ครับแต่ว่าเป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันที่โหดมากๆครับตำแหน่ง CB ครับค่าพลังเดิมน่าจะ 92 ครับอัพจนตันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 97 ครับจากกันบรัดนะฮะแล้วก็ต่อมาฮะคนที่ 9 ครับ บันโตนี่ฮะบรัตโตนี่ฮะตำแหน่ง CB ครับจาก 90 เนี่ย ตันน่าจะอยู่ที่ 98 ครับจากอินเตอร์มิลานโอ้โหเป็นกองหลังอีกคนหนึ่งครับที่โหดมากๆครับตำแหน่ง CB จากอินเตอร์มิลานต่อมาฮะคนที่ 10 ของเราครับเป็น ดีบาร่าครับตำแหน่ง SS ครับปกติเนี่ยอยู่ที่ 92 นะฮะอัพจนตันน่าจะอยู่ที่ 98 ครับน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของพี่แกแล้วด้วยฮะถ้าเกิดมาในรอบนี้นะฮะแล้วก็คนสุดท้ายครับขาดไม่ได้ครับคนที่ 11 เวเนซิอุสจูเนียครับตำแหน่ง LWF ครับจากน่าจะปกติค่าพลังปกติน่าจะอยู่ที่ 93 นะฮะอัพจนตันน่าจะถึง 100 นะฮะเวเนซิอุสจูเนีย เดือดมากๆครับนักเตะคนนี้ยิงไป 2 เม็ดนะถ้าจำไม่ผิดฮะโอ้โห นี่ครับก็เป็นหน้าตานักเตะทั้งหมดครับ 11 คนที่คาดการณ์ว่าน่าจะมาครับแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยผมก็คาดการณ์ไม่ถูกจริงๆครับเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ